สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ด่วนเอรอน การ์นิเย่ตอบรับเข้าร่วมทีมชาติไทยชุด Blue Lock ลุยศึกชิงแชมป์เอเชียกระหึ่มกลายเป็นข่าวใหญ่สั่นสะเทือนวงการฟุตบอลไทยอีกแล้วครับท่านเอราวัณ การ์นิเย่นะครับไปเชิงรุกโอลิมปิกลียงตอบรับเข้าร่วมทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วเตรียมบัญชาเกมรุกนำทัพช้างศึกชุดยูยี่สิบปีลุยศึกชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่ประเทศจีนโดยจะเอาสี่ชาติตัวแทนจากทวีปเอเชียไปแข่งขันศึกฟุตบอล ยู ยี่สิบ ปีชิงแชมป์โลก สองพันสิบห้า หรือ ฟีฟ่า ยู ยี่สิบ ปี World Cup สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศชิลีสำหรับเอราวัณ การ์นิเย่ครับแนวรุกตัวเก่งลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสปีเชิงรุกในวัย สิบแปด ปีปัจจุบันยืนเป็นตัวจริงให้กับทีมสำรองของโอลิมปิกลียง ทีมยักษ์ใหญ่ลีกเอิงฝรั่งเศสด้วยวัยเพียงแค่ สิบแปด ปีเท่านั้น เคยลงสนามให้กับทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดยู ยี่สิบสาม ปีลุยศึกชิงแชมป์เอเชียมาแล้วนะครับ หน่วยก้านโคตรดีเลยนะฮะสุดๆไปเลยนะฮะ แล้วก็ถือว่าเป็นข่าวดีข่าวที่สองเลยครับหลังจากข่าวดีแรกก็คืออาลีข่าวเข้าพบมาดามแป้งร่วมทีมชาติไทยชุดใหญ่แล้วนะครับนั่นก็จะทำให้เรานั้นเพิ่มประสิทธิภาพในการ เล่นนะครับแล้วก็การปั้นทีมขึ้นมาใหม่หลังจากหมดยุคของธีรศิลป์แดงดาชนะทิพย์สงกระสินธีราทรบุญมาทันนะครับตอนนี้นะฮะเอริคาวปัจจุบันอายุ ยี่สิบสาม ปีเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับลูกครึ่งไทยสวีเดนก็เป็นตัวหลักเลยนะฮะในสโมสร ลีกเดนมาร์กก็คือสโมสร เอฟ จี อาร์อุสนะครับ ด่วนอันดับโลกพุ่งหลังทีมชาติเวียดนามโค่นทีมชาติไทยรอบชิงชนะเลิศนัดแรกในศึก เอ เอฟ เอฟ คัพ ก็ลงหลังจากจบเกมนะฮะอาเซียนมิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพ สองพันยี่สิบสี่ รอบชิงชนะเลิศนัดแรกทีมชาติไทยยุคนิวเจนภายใต้การนำทัพของกุนซือญี่ปุ่นอย่างมาซาดะอิชิอิบุกพ่ายทีมชาติเวียดนามภายใต้การนำทัพของคิมซังซิกกุนซือชาวเกาหลีใต้ไปอย่างสุดระทึก หนึ่งสอง โดยเหงียนซวนซอนหรือราฟาเอลสันเฟอร์นันเดสก็น่าโอนสัญชาติบราซิลมาเป็นทีมชาติเวียดนามเหมาคนเดียวสองประตูล่าสุดทีมชาติเวียดนามขยายวงการฟุตบอลอาเซียนหลังโค่นทีมชาติไทย เบียดเลบานอนซูดานร่วงโดยเวียดนามทำอันดับโลกพุ่งขึ้นไปถึงสองอันดับนะฮะ โดยขยับมารั้งอันดับที่หนึ่งร้อยสิบสองของโลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยสำหรับโปรแกรมต่อไปของคิมซังซิกหัวหน้าโค้ชชาวเกาหลีใต้เตรียมนำทัพทีมชาติเวียดนามบุกเยือนทีมชาติไทยในแมตช์ชี้ชะตาแชมป์อาเซียนมิตซูบิชิเอลิทคัพ สองพันสิบสี่ ในวันที่ ห้า มกราคมนี้ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับ เดี๋ยวก็ตกลงไปคือเก่าเพราะสิแพ้ไทย ห้าศูนย์ เปิดสถิติสุดทึ่งเบนจามินเจมส์เดวิดสองเกมกับทีมชาติไทยนะจ๊ะ เพิ่งหายเจ็บมาแท้ๆสภาพร่างกายยังไม่ฟิตสมบูรณ์เท่าไหร่ซึ่งเจ้าตัวก็ยืนยันเองแต่ปรากฏว่ากลับกลายเป็นนักเตะที่สร้างสรรค์สถิติสุดทึ่งเลยนะฮะในการลงสนามกับทีมชาติไทยสองนัดล่าสุด ด้วยการเป็นนักเตะที่วิ่งด้วยระยะทางมากที่สุดเป็นอันดับที่หนึ่งของทีมชาติไทย กลายเป็นคีย์แมนคนสำคัญของทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดล่าแชมป์อาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ ไปซะแล้ว โดยนัดที่เจอกับฟิลิปปินส์นะครับลงสนามหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีวิ่งไปทั้งหมด สิบสี่จุดเก้า กิโลเมตรซึ่งก็มากที่สุดภายในทีมชาติไทย นัดที่สองที่เจอกับเวียดนามนะครับลงเล่นเก้าสิบนาทีวิ่งไปทั้งหมด สิบเอ็ดจุดสอง กิโลเมตรก็มากที่สุดภายในทีมชาติไทยอีกด้วยซึ่งนั่นหมายความว่าเบนจามินเจมส์เดวิดลงสนามเพียงแค่สองนัดให้กับทีมชาติไทยวิ่งไปถึง ยี่สิบหกจุดหนึ่ง กิโลเมตร แบบนี้เรียกว่าฟิตเกินร้อยแล้วละมั้ง โดยสำหรับเกมนัดต่อไปนะฮะ นัดชิงชนะเลิศนัดที่สองพบกับทีมชาติเวียดนามวันที่ห้ามกราคมนี้ที่สนามราชมังคลานะครับสนามแตกแน่ ด่วนเปิดโฉมสามแข้งแห่งยุคหากทีมชาติไทยใช้เวียดนามโมเดลเหงียนซุนซองชิดซ้ายแน่นอนนะจ๊ะ กลายเป็นที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากนะครับหลังจากมหาเทพเหงียนซวนซอน ระเบิดฟอร์มอันแข็งแกร่งกดสองประตูใส่ทีมชาติไทยช่วยให้ทีมชาติไทยผงาดคว้าชัยชนะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เหนือทีมชาติไทยในรอบ ยี่สิบเจ็ด ปีการแข่งขันอาเซียนมิตซูบิชิเอเล็กทริกคัพ สองพันยี่สิบสี่ รอบรองชนะเลิศนัดแรกที่สนามเรียตรีสเตเดียมในนัดล่าสุดที่ผ่านมานะครับซึ่งนั่นทำให้หลายฝ่ายมองว่าหากทีมชาติเวียดนามจุดนี้ ไม่มีเหงียนซวนซอนคงเป็นเรื่องยากที่พวกเขาจะเอาชนะทีมชาติไทยได้แต่หลายฝ่ายก็มองว่าหากทีมชาติไทยใช้กลยุทธ์เดียวกันกับเวียดนามโมเดลในการดึงกองหน้าต่างชาติในลีกเข้ามายืนล่าตะข่ายกับทีมนั้นรับรองว่าทีมชาติเวียดนามชุดนี้ รวมถึงเหงียนซวนซองจะต้องชิดซ้ายให้กับไทยไปเลยโดยแฟนบอลชาวไทยได้ยกตัวอย่างสามกองหน้าแห่งยุคของวงการฟุตบอลไทยหากเข้ามายืนในแดนหน้ากับทีมชาติไทยเหงียนซวนซอนชิดซ้ายแน่นอนประกอบไปด้วยแฟรงค์อาเชมปงเดโกหลุยส์ซานโตสองอดีตยอดกองหน้าต่างชาติจากบุรีรัมย์และอีกคนก็คือแฮร์เบรตี้เฟอร์นันเดสอดีตยอดยอดยิงจากเมืองทองยูไนเต็ดแฟนๆคิดเห็นกันยังไงนะฮะ ด่วน อิชิอิเปิดเผยข่าวร้ายหมดสิทธิ์ใช้งานสองแข้งหลักทีมชาติไทยชี้ชะตาทีมชาติเวียดนามในรอบชิงชนะเลิศนัดที่สองที่ราชมังคลา ความเคลื่อนไหวของเกมนะฮะรอบชิงชนะเลิศนัดที่สองศึกฟุตบอลอาเซียนมิตซูบิชิเอลิทคัพ สองพันยี่สิบสี่ ทีมชาติไทยนะครับยุค new gen ภายใต้การนำทัพของกุนซือญี่ปุ่นอย่างมาชนะอิชิอิเตรียมเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมชาติเวียดนามณสนามราชมังคลากีฬาสถานในวันที่ห้ามกราคมนี้ซึ่งทีมชาติไทยจำเป็นจะต้องชนะสถานเดียวเท่านั้น หลังนัดแรกบุกไปพ่ายแพ้ให้กับเวียดนาม หนึ่งสอง ที่สนามเวทีสเตเดียมล่าสุด กลายเป็นข่าวร้ายสำหรับทีมชาติไทยของเราก่อนเกมชี้ชะตากับทีมชาติเวียดนามเมื่ออัครพงษ์พุ่มวิเศษหนึ่งในแข้งตัวหลักแกนหลักของทีมชาติไทยในยุคอิจิมีการบาดเจ็บถึงขั้นเข้าเฝือก จากเกมที่เผชิญหน้ากับเวียดนามในนัดล่าสุดที่ผ่านมาเช่นนั้นทำให้อิจิอิ จะหมดสิทธิ์ใช้งานแข้งตัวหลักไปถึงสองคนในเกมที่สลาพบกับทีมชาติเวียดนามที่สนามราชมังคลากีฬาสถานในวันที่ห้ามกราคม โดยทั้งอัครพงษ์พุ่มวิเศษที่บาดเจ็บถึงขั้นใส่เฝือกรวมถึงธีรศักดิ์เผยพิมายกองหน้าซูเปอร์ซับคนสำคัญของทีมที่รับบาดเจ็บไปก่อนนั้นต้องพักยาวถึง สี่ถึงหก สัปดาห์ ก็ต้องว่าน่าเสียดายจริงๆนะครับแต่ขุมกำลังของเราก็ยังแข็งแกร่งนะฮะ ด่วนช็อตวินาทีนักเตะเวียดนามออกอาการกังวลหนักแม้คว้าชัยชนะเหนือทีมชาติไทย สองหนึ่ง แม้จะคว้าชัยชนะเหนือทีมชาติไทย สองหนึ่ง ในการแข่งขันอาเซียนมิตซูบิชิเอลิทคัพ สองพันยี่สิบสี่ รอบชิงชนะเลิศนัดแรกที่สนามเวตรีสเตเดียมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสื่อเวียดนามได้เปิดภาพนักเตะทีมชาติเวียดนามช็อตวินาทีกำลังร่วมฉลองชัยกับแฟนบอลช่วงหลังเกมแต่ปรากฏภาพของนักเตะเวียดนามแสดงสีหน้าไร้รอยยิ้มออกอาการเป็นกังวลแม้จะชนะทีมชาติไทยได้ สองหนึ่ง ก็ตามนะครับไว้คือเป็นจังสี่ย่านที่ละนั่นซึ่งนั่นพวกเขารู้ดีว่าการชนะไทยด้วยผลต่างประตูได้เสียแค่หนึ่งลูกจะต้องออกไปเยือนนรกที่สนามราชมังคลากีฬาสถานแห่งทัพช้างศึกบ้านของเราที่สนามที่เต็มไปด้วย สนามแตกแน่นะฮะเกมนี้ตั๋วนั้นขายเกลี้ยงมาแล้ว สี่หมื่น กว่าคนในนัดต่อไปนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างแน่นอนโดยเวียดนามเจอไทยกี่ครั้งความรู้สึกพยายามที่จะฝืนไม่กลัวไทยก็ทำไม่ได้สักทีนะครับ อันกับเมืองนานี่แหละครับอันมาแม่นห้องให้ ชนะแทนที่จะดีใจนะครับ <laughs> พ่อแม่พี่น้องเอาละครับเรามีโอกาสยำได้ยำเลยนะฮะต้องเอาให้คัก นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยซึ่งเป็นรอบ เช้าของวันที่สี่มกราคมนะครับ